ซินแสเป็นหนึ่งเตือนสามนักษัตรครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ระวังตัวให้ดี ซินแสเป็นหนึ่งหรืออาจารย์ยิ่งศักดิ์วงศ์ภูดร นักพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยศาสตร์ฮวงจุ้ยและเลขมงคล ได้ทำนายดวงชะตาปีนักษัตรสิ่งที่จะเกิดขึ้นช่วงครึ่งปีหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รู้ก่อนปรับตัวก่อนจะปังหรือจะพัง พร้อมเตือนสามนักษัตรครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ระวังตัวให้ดีดังต่อไปนี้ ปีวอก โดนอิจฉาตาร้อนไม่รู้ตัว ที่ผ่านมามีแต่ไปอิจฉาเขา แต่ครั้งนี้คุณจะโดนอิจฉาอย่างแน่นอน จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต อะไรที่รอคอยจะสมหวัง ความอิจฉาจึงเกิดขึ้นจากคนอื่นที่สงสัยว่าทำไมคุณดีวันดีคืน เพราะปีวอกเขาสร้างความดีมามาก ปีฉลู โดนหมั่นไส้จากคนที่รู้จักเราไม่ดีพอ เพราะดวงคุณดีขึ้นมากตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน คุณมีบทเรียนชีวิตเพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่คุณไหวตัวทันกลับตัวได้ทัน ทำให้ปรับตัวจนครึ่งปีหลังนี้ดูดีขึ้นจนคนหมั่นไส้ ปีชวด เกิดเหตุการณ์โดนคนนินทาลับหลัง เพราะเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักและโชคลาภคุณดีขึ้นมาก จนหลายคนคิดว่าคุณไปทำอะไรมา ถึงโชคดีแบบนี้ เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ ความรักก็หวานมาก ภาพรวมทั้งหมดดี จนต้องมีคนเอาไปนินทา